การประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้แนวทางการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนนะครับการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามหรือการดำเนินสิ่งใดก็ตาม ย่อมมีปัจจัยเสี่ยง วิธีที่จะลดปัจจัยเสี่ยงก็คือการวางแผนที่ดี นะครับ การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยง และสามารถดำเนินการตามมาตรฐานเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพ แผนพัฒนาการจัดการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะทำให้ทุกคนในโรงเรียน ทราบทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะร่วมมือกันขับเคลื่อนให้เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงเรียนกำหนด นะครับ ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษาเนี่ยจะประกอบด้วย องค์ประกอบสามส่วนใหญ่ๆนะครับคือส่วนที่หนึ่งสภาพปัจจุบันและปัญหาของโรงเรียนส่วนที่สองปรัชญาวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียนและส่วนที่สามเกี่ยวกับงานโครงการกิจกรรมระยะเวลาของแผนและจำนวนเงินที่ใช้ ทั้งสามส่วนมีรายละเอียดดังนี้นะครับส่วนที่หนึ่งสภาพปัจจุบันและปัญหาของโรงเรียนจะมีข้อมูลสามข้อด้วยกันนะครับก็คือข้อที่หนึ่งข้อมูลโรงเรียน ในส่วนนี้ ก็จะกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของโรงเรียนอาคารเรียนห้องเรียนขนาดพื้นที่ หลักสูตรที่โรงเรียนเปิดสอนและข้อมูลบุคลากรผู้บริหารต่างๆข้อที่สองผลสำเร็จชื่อเสียงในการจัดการศึกษาในส่วนนี้ก็คือ เกียรติยศรางวัลชื่อเสียงที่โรงเรียนได้รับมาแล้ว นะครับต้องเน้นว่าเป็น เกียรติยศชื่อเสียงรางวัลที่โรงเรียนได้รับมาแล้ว โรงเรียนสามารถเลือก สามสี่ ประเด็นที่จะใส่เข้าไปนะครับก็คือ เกียรติยศชื่อเสียงรางวัลที่เกิดจากผู้บริหารเกิดจากครูหรือผู้สอน เกิดจากนักเรียน และก็เป็นผลงานของโรงเรียนโดยตรงนะครับอันนี้เราก็จะเน้นให้โรงเรียนกรอกข้อมูลเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยไม่เกินสามปีที่ผ่านมานะครับ ข้อที่สามของส่วนที่หนึ่งนะครับปัญหาอุปสรรคตัวนี้ก็ระบุว่าเรามีปัญหามีอุปสรรคในการดำเนินการอะไรบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้นำข้อมูลส่วนนี้มาปรับปรุงแก้ไขต่อไป นะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องปรัชญา วิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียน จะประกอบด้วยเนื้อหาเนี่ยประมาณ ห้า หัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งคือปรัชญาของโรงเรียน หัวข้อที่สองวิสัยทัศน์ หัวข้อที่สามพันธกิจ หัวข้อที่สี่เป้าหมายของโรงเรียน และหัวข้อที่ห้าโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนนะครับ ซึ่งทั้งห้าหัวข้อเนี่ยเราจะพูดถึงประเด็นที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่เราคิดว่าโรงเรียนน่าจะรับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางในการทำแผนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ ปรัชญาของเรียนเนี่ยก็คือเป็นความเชื่อในการจัดการศึกษาของเรียนนะครับ เป็นแนวคิดอุดมการณ์หรือความเชื่อหรือจุดมุ่งหมายในการจัดการศึกษาของโรงเรียนนะครับ อันนี้อาจจะมีดั้งเดิมหรือปรับใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร หัวข้อที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์อันนี้ก็คือเป็นภาพอนาคตที่เราอยากให้เกิดขึ้นจริงท้าทายนิดๆนะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์ในส่วนนี้นะครับ เราก็ต้องพยายามที่จะเน้นให้ให้คล้ายๆสอดคล้องกับคล้ายๆจุดเน้นของเรียนหรือมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานะครับ ซึ่งในวิสัยทัศน์เนี่ยจะประกอบด้วยนะครับการวิเคราะห์สภาพบริบทของสถานศึกษานะครับ ทั้งภายในภายนอก เทคนิคหนึ่งที่เราใช้ในการที่จะทำวิสัยทัศน์นะครับ ก็คือการใช้เทคนิคของ SWOT นะครับ ก็คือ เอส ดับเบิลยู โอ ที นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ SWOT เนี่ยก็คือเป็นการวิเคราะห์สภาพบริบทภายในและภายนอกของโรงเรียนนะครับ ตัว S เนี่ยนะครับก็คือคือตัว strength นะครับ เป็นจุดแข็งนะครับ เป็นเรื่องภายในโรงเรียน ตัว W weakness นะครับ ก็เป็นเรื่องจุดอ่อน เป็นเรื่องภายในโรงเรียน ทั้งจุดแข็งกับจุดอ่อนเนี่ยนะครับ เรามีแนวนะครับที่เราจะกำหนดในการที่จะพิจารณาว่าอะไรเป็นจุดแข็งจุดอ่อนภายในโรงเรียนนะครับ เราอาจจะใช้กระบวนการบริหารที่เรียกว่า สี่ เอ็ม นะครับ ก็คือเป็น Man Material Management Money นะครับ เราเน้น สี่ เอ็ม เนี่ยนะครับ อย่างยกตัวอย่างคำว่า Man เนี่ย ในที่เนี้ยจุดแข็งก็คือเราดูว่าจุดแข็งที่เป็นคนเป็นผู้เรียนในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างยกตัวอย่างมีผู้บริหาร มีครู มีบุคลากร มีผู้เรียนอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าโรงเรียนเนี่ยมีชื่อเสียงมากเลย ผู้เรียนแบบประกวดแข่งขันอะไรเยอะเนี่ย ตัวเนี้ยจุดแข็งก็คือผู้เรียนนะครับ สมมติผู้บริหารได้รับรางวัลได้โล่ได้เกียรติยศ ได้รับการยอมรับอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นจุดแข็ง กับอีกส่วนหนึ่งตัว weakness เนี่ยก็คือจุดอ่อน คือจุดเนี้ยก็เป็นจุดภายในโรงเรียนที่เป็นตัวถ่วงหรือทำให้เราเนี่ยพอจะทำอะไรที่ให้เป็นไปตามแบบที่ต้องการของเรียนเนี่ยมันลดน้อยถอยลง อันนี้เป็นจุดอ่อน อย่างยกตัวอย่างการที่ในโรงเรียนเนี่ยมีครูนะครับไม่ครบชั้นนะครับไม่สอดคล้องตามประเด็นของมาตรฐานเนี่ยนะครับ ไม่ครบชั้นหรือมีครูไม่ตรงวุฒิไม่มีประสบการณ์อะไรพวกนี้อันนี้ก็ถือเป็นจุดอ่อนนะครับ การวิเคราะห์ จุดแข็งกับจุดอ่อนตัวนี้เราเน้นภายในโรงเรียนนะครับ ส่วน ภายนอกโรงเรียนเนี่ยก็คือตัว O opportunity ก็คือโอกาสนะครับและก็ตัว T ตัว test เนี่ยนะครับก็คือปัญหาอุปสรรคนะครับ ตัวโอกาสเนี่ยก็คือเป็นเรื่องภายนอกโรงเรียนที่มีส่วนสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนแล้วให้โรงเรียนเนี่ยบรรลุตามมาตรฐานหรือบรรลุตามความต้องการได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่าง สำนักงานคณะกรรมการ ส่งเสริมการศึกษาเอกชนเนี่ยมีการ อบรมพัฒนาครูหรือบุคลากรของโรงเรียนนอกระบบเกี่ยวกับเรื่องการประกันคุณภาพ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนที่จะทำให้โรงเรียนเนี่ยสามารถทำงานประกันคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนตัว T ตัว test เนี่ยนะครับปัญหาอุปสรรคตัวนี้นะครับก็เป็นเรื่องภายนอกโรงเรียน ที่เป็นตัวถ่วง นะเป็นตัวคล้ายๆว่าเป็นตัวฉุดไม่ใช่เป็นตัวช่วยเหมือน opportunity นะครับ อย่าง opportunity เนี่ยคือตัวช่วยช่วยสนับสนุนให้เกิดทางบวก แต่ตัว T เนี่ยเป็นตัว แบบคล้ายๆเป็นตัวช่วยแต่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เกิดทางลบเป็นตัวฉุดเป็นตัวถ่วงนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยนะครับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวถ่วง ที่ทำให้โรงเรียนเนี่ย หลายโรงเรียนเนี่ยต้องปิด แล้วก็ไม่สามารถดำเนินกิจการได้ตามปกติอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นการวิเคราะห์ SWOT เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ให้เราเห็นจุดแข็งจุดอ่อนปัญหาประสบในการที่เราจะกำหนดวิสัยทัศน์ต่อไปเมื่อเรารู้ SWOT analysis เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปกำหนดวิสัยทัศน์ เมื่อเราได้วิสัยทัศน์เนี่ยเราก็ต้องมีการกำหนดเป้าหมายของโรงเรียน เป้าหมายของโรงเรียนนั้นนะครับก็คือสิ่งที่แสดงถึงความสำเร็จในการดำเนินงานของโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาและก็ประเด็นนะครับ ซึ่งตัวนี้คือว่าถือว่าเป็นจุดเน้นของโรงเรียนโดยตรงเลยนะครับที่โรงเรียนจะต้องดำเนินให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นะครับ สำหรับโครงสร้างการบริหารโรงเรียนนี้ก็ยึดตามโครงสร้างที่โรงเรียนกำหนดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนที่สามซึ่งเป็นส่วนที่ส่วนส่วนสุดท้ายนะครับของแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของเรียนนะครับคือ เกี่ยวกับเรื่องงานโครงการกิจกรรมระยะเวลาของแผนและจำนวนเงินที่ใช้นะครับ อันนี้เราจะมีตารางทั้งหมดเนี่ยประมาณถ้านับภาพรวมๆแล้วจะมีทั้งหมดหกช่องนะครับ ช่องแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานโครงการกิจกรรม โครงการตัวนี้ให้เราระบุชื่อโครงการ แล้วก็ตอบว่าโครงการนี้เนี่ย ทำแล้วสนองเป้าหมาย ข้อไหนในส่วนที่สอง นะครับ ส่วนช่องที่สองนะครับระยะเวลาดำเนินการตัวนี้ให้ระบุจำนวนเงิน นะครับว่า สมมุติยกตัวอย่างสมมุติว่าในแผนเนี่ยเรากำหนดไว้สามปีนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหก สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ใส่จำนวนเงินเลยว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนเงินเท่าไหร่ใส่เป็นตัวเลข สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่าไหร่ใส่เป็นตัวเลข สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเท่าไหร่ใส่ตัวเลข แล้วก็รวมยอดรวม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดรวมของทั้งสามปี ระยะเวลาประเมินตัวนี้ก็ให้ระบุเป็นช่วงระยะเวลาว่าเราจะประเมินโครงการเนี้ยในช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหน สมมติถ้าไม่มีช่วงเราก็กำหนดเดือนไปเลย นะครับ วิธีการประเมินก็บอกว่า โครงการเนี้ยเราจะประเมินด้วยวิธีการอย่างไร นะครับ จะใช้การสังเกต การสัมภาษณ์ ใช้ตอบแบบสอบถาม ใช้ตรวจเช็คผลงาน แล้วก็ช่องสุดท้ายผู้รับผิดชอบนะครับ ให้ระบุชื่อคนหรือกลุ่มงานหรือฝ่ายของโรงเรียน เพื่อจะได้ชัดเจนว่าใครเป็นคนรับผิดชอบนะครับ เพราะนั้นในแผนพัฒนาการจัดการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของแผนที่คิด ที่จะทำแต่ยังไม่ได้ทำ เพื่อเป็นกรอบกว้างๆ เพื่อเราจะได้นำแผนนี้ไปลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปีเป็นรายปีต่อไป หลังจากที่เราได้แผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนแล้ว เราก็นำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาเนี่ยนะครับไปวิเคราะห์เป็นรายปี โดยเราจะจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของเรียนขึ้นนะครับ ซึ่งแผนปฏิบัติการประจำปีของเรียนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแผนที่เราจะขับเคลื่อนลงสู่การปฏิบัติ ให้ได้ ตามมาตรฐานและก็ประเด็นที่กำหนดไว้ตามเป้าหมายของโรงเรียนนะครับ สาระสำคัญของการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ในส่วนที่หนึ่งก็คือข้อมูลทั่วไป ในข้อมูลทั่วไปในส่วนนี้นะครับ พวกประวัติความเป็นมาข้อมูลบุคลากร ข้อมูลหลักสูตรที่เปิดสอนอะไรพวกนี้ โรงเรียนสามารถที่จะนำข้อมูลจากแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่เขียนไว้แล้วเนี่ยเอาตัวนั้นเนี่ยคัดลอกแล้วมาใส่ในส่วนนี้ได้เลย ส่วนที่สองนะครับก็คือสรุปงานโครงการกิจกรรมเฉพาะปีนั้นๆ ในส่วนนี้ก็คือบอกชื่อโครงการหรืองานที่เราจะทำ นะครับ ส่วนส่วนที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แจกแจงรายละเอียดโครงการของ ส่วนที่สอง ที่เราระบุแล้วนะครับว่าสมมุติว่าในปีหกสามเรามีสิบโครงการนะครับเราก็จะมีรายละเอียดโครงการเนี่ยจำนวนสิบโครงการเช่นเดียวกัน นะครับตอนนี้แนวทางในการเขียนโครงการนะครับ จะนำเสนอเป็นภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนอแบบฟอร์มที่ที่โรงเรียนควรจะนำไปเป็นแนวทางในการจัดทำต่อไปนะครับ แนวทางการเขียนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วควรจะต้องมีชื่อโครงการ นะครับ จะต้องมีหลักการและเหตุผลบอกความจำเป็นที่ต้องทำโครงการนี้นะครับจะต้องมีวัตถุประสงค์เป้าหมายตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการจะต้องมีกิจกรรมของโครงการ จะต้องมีขั้นตอนและระยะเวลาของโครงการนะครับอาจจะแสดงด้วย ผังงานหรือแกนชาร์ตนะครับก็ได้สมมุติว่า เราจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราก็จะทำเครื่องหมายขีดขีดเส้นในเดือนนั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้เรารับรู้ว่ากิจกรรมนี้ทำเดือนไหนกิจกรรมนี้ทำเดือนไหนนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับอีกส่วนหนึ่งของแนวทางการเขียนนะครับก็คือสถานที่ดำเนินงาน งบประมาณค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ผู้รับผิดชอบโครงการนะครับให้ระบุฝ่ายหรือบุคคลหรือชื่อบุคคลก็ได้นะครับ บอกวิธีการประเมินโครงการว่าประเมินอะไรประเมินเมื่อใดโดยวิธีการอะไรอะไรพวกนี้นะครับเราก็ระบุไป ผลที่คาดว่าจะได้รับเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมนะครับว่ามันมีผลกระทบอะไรที่ตามมาในการทำโครงการและสุดท้ายก็คือลงชื่อผู้อนุมัติโครงการอันนี้เป็นแนวทางการเขียนนะครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนครูได้รับทราบแนวทางการเขียนโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับเราก็กำหนด ตัวอย่างหัวข้อโครงการนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้โรงเรียนเนี่ยได้จัดทำโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องตามรูปแบบที่กำหนดไว้นะครับเราจะกำหนดหัวข้อไว้ทั้งหมดเนี่ยสิบสองหัวข้อนะครับ ประกอบด้วยหัวข้อดังนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับคือชื่อโครงการตัวนี้เนี่ย ขอให้เราระบุชื่อโครงการเนี่ยว่าเราทำอะไรให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนแล้วก็เจาะจงด้วยนะครับ หัวข้อที่สองผู้รับผิดชอบโครงการก็คือ คือสิ่งนี้ก็คือระบุว่าใครเป็นผู้ผู้ทำนะครับในที่นี้ก็คืออาจจะระบุชื่อสกุล หรือหน่วยงานกลุ่มงานฝ่ายของโรงเรียนนะครับ หัวข้อที่สามนะครับหลักการและเหตุผลนะครับ ให้ระบุว่าทำไมเราต้องทำโครงการนี้นะครับโครงการนี้มีความจำเป็นมีความสำคัญยังไงเราถึงต้องจัดทำนะครับ หัวข้อที่สี่วัตถุประสงค์ ก็ให้ตอบว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับ หัวข้อที่ห้าเป้าหมาย เป้าหมายตัวนี้ก็คือทำปริมาณเท่าใด นะครับ หัวข้อเป้าหมายตัวนี้นะครับเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือเป็นส่วนของเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะครับ เชิงปริมาณเนี่ยให้ระบุ กลุ่มเป้าหมาย ที่อยู่ในโครงการนะครับให้ระบุว่ากลุ่มเป้าหมายคือใครมีจำนวนกี่คนนะครับอันนี้เป็นเชิงปริมาณ ส่วนเชิงคุณภาพก็ให้เราเขียนเป็นลักษณะ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้วิธีการเขียนเชิงคุณภาพเนี่ยเราสามารถใส่ เชิงปริมาณเข้าไปได้นะครับ ก็คืออย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่าง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเด็กนะครับการให้เกรดเด็กเนี่ย เกรดสี่นะครับ ก็จะมีคุณภาพสูงกว่าเกรดสามหรือเกรดสอง นะครับหรืออัตราการเจริญเติบโตหรืออัตราการรับเด็ก อย่างเงี้ยนะครับของโรงเรียนเนี่ย จำนวนปีที่แล้วเท่านี้จำนวนปีนี้มากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสะท้อนถึงความมีคุณภาพนะครับ เพราะนั้น การที่เราใส่เชิงปริมาณเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ได้สะท้อนถึงความมีคุณภาพแต่ ตัวเลขก็สามารถระบุเชิงคุณภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ หัวข้อที่หกนะครับขั้นตอนระยะเวลา ในที่นี้ก็ให้ระบุว่า เราทำอย่างไรแล้วก็ทำเมื่อใดนะครับ หัวข้อที่เจ็ดนะครับสถานที่ดำเนินการก็ให้ระบุว่าเราทำที่ไหน ถ้าเราดำเนินการโครงการนี้ที่โรงเรียนเราก็ระบุว่าสถานที่ก็คือชื่อโรงเรียนของเรา แต่ถ้ามีการออกนอกสถานที่ไปจัดที่โรงแรมหรือจังหวัดไหนก็ให้ระบุชื่อโรงแรมหรือจังหวัด นะครับหัวข้อที่แปดนะครับงบประมาณนะครับ หัวข้อนี้นะครับให้ตอบว่าเราใช้เงินเท่าใดแล้วก็ได้มาจากแหล่งใดนะครับ โรงเรียนอาจจะระบุเป็นจำนวนเงินเป็นเป็นตัวเลขกลมๆก็ได้นะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อที่เก้านะครับเกี่ยวกับเรื่องการประเมินโครงการนะครับในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะเน้น ให้ตอบให้ได้ว่าเราใช้เครื่องมืออะไรเราใช้วิธีการประเมินอย่างไรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องสอดคล้องกับวัตถุวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายนะครับ ส่วนผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือตอบให้ได้ว่าได้อะไรเมื่อสิ้นสุดโครงการซึ่งในหัวข้อนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเป็นโครงการส่งเสริมศักยภาพทักษะผู้เรียน ในการซ่อมล้างเครื่องปรับอากาศโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเหมือนจิตอาสานะครับที่ว่าเอาผู้เรียนไปฝึกภาคสนามอะไรพวกนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะในการซ่อมล้างเครื่องปรับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเป็น เป้าหมายก็คือร้อยละของผู้เรียนนะครับ เท่าไหร่เราระบุตัวเลขไปเลยนะครับมีทักษะในการซ่อมล้างเครื่องปรับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตอนนี้ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยครับมันก็จะเป็นผลกระทบที่ตามมาโดยตรงที่เป็นทางบวกนะครับซึ่งจะเขียนไม่เหมือนกับวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยอย่างยกตัวอย่างนะครับถ้าจะต่อยอดนะครับก็คือผู้เรียนเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับว่ามีความรู้มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเนี่ย เป็นไปได้นะครับสมมุติว่าผลที่ข้าพเจ้าได้ได้รับนะครับก็คือผู้เรียนสามารถเปิดกิจการ นะเกี่ยวกับการรับซ่อมล้างเครื่องปรับอากาศร่วมกับเพื่อนเพื่อนหรือด้วยตนเองได้หัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับวงเล็บหากเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับ หัวข้อนี้นะครับถ้าเป็นโครงการใหม่ทำปีนี้ ไม่เคยทำมาก่อนหัวข้อนี้เราไม่ต้องเขียนนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงการที่ต่อเนื่องเราทำมาเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับก็ให้ระบุว่าในปีที่แล้วเนี่ยเราได้ดำเนินการอะไรบ้างแล้วปีปัจจุบันนี้เรากำลังจะดำเนินการอะไรต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่สิบสองนะครับก็คือผู้อนุมัติโครงการก็คือบอกว่าใครเป็นคนให้ทำ นะครับในหัวข้อนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผู้อนุมัติโครงการนะครับจะเป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในโรงเรียนเป็นคนอนุมัติโครงการ หรือไม่ก็จะเป็นบุคคลที่มีอำนาจในการสั่งจ่ายงบประมาณนะครับให้ให้ดำเนินการในการจัดทำนะครับ สรุปแล้วนะครับ หัวข้อโครงการจำนวนทั้งหมดสิบสองหัวข้อนี่นะครับ เป็นหัวข้อที่กำหนดไว้เพื่อเป็นแนวทางให้กับสถานศึกษาเนี่ยได้ใช้เป็นแนวทางในการเขียนโครงการให้ชัดเจนนะครับให้สอดคล้องกับ เป้าหมายให้สอดคล้องกับมาตรฐานให้สอดคล้องกับประเด็นการพิจารณา ที่กำหนดไว้นะครับ แผนพัฒนาการจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีจะดีหรือไม่ดี นะครับ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติด้วยนะครับถ้าแผนดีปฏิบัติดีประสบความสำเร็จ ถ้าแผนดีปฏิบัติไม่ดีก็เกิดความล้มเหลวได้ และถ้าแผนไม่ดีปฏิบัติไม่ดีก็ยิ่งล้มเหลวเข้าไปใหญ่นะครับเพราะนั้นหัวข้อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ของโรงเรียนแผนปฏิบัติการประจำปีของเรียน ที่กำหนดไว้ถือว่าเป็นแนวทางที่จะให้โรงเรียนเนี่ยได้ดำเนินการต่อไปนะครับ